ให้คุณมากกว่าใครกับดีไซน์ล้ำสมัยหล่อทุกมุมเท่ไม่ซ้ำใครพร้อมลุยกับคุณในทุกๆความท้าทายตื่นเต้นเร้าใจในทุกๆการขับเคลื่อนของคุณ เอ็ม จี Thailand นะครับมีโปรฮอตที่สุดในตอนนี้นะฮะโดยดาวเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองต่อเดือนของแถมจัดเต็มอนุมัติง่ายได้รถชัวร์ส่วนแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกท่านนะครับลดกระหน่ำ summer sale ไปเลยนะฮะสนใจติดต่อที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่บอลไทยเซ็งอีกนะครับชบาแก้วพ่ายฟิลิปปินส์ขาดจวดแชมป์อาเซียน บอลไทยเราเศร้าอีกแล้วนะครับชบาแก้วได้แค่รองแชมป์อาเซียนโดยแพ้ฟิลิปปินส์ไปถึง สามศูนย์ ในรอบชิงชนะเลิศของศึกชิงแชมป์อาเซียนโดยสาวปินคว้าแชมป์สมัยแรกนะครับชบาแก้วนะครับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยแพ้กับฟิลิปปินส์ สามศูนย์ จวดแชมป์อาเซียนในรอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ที่ ริซาลเมโมเรียสเตเดียมกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์โดยรอบชิงชนะเลิศนะครับของช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาทีมสาวไทยเรานะครับแชมป์สี่สมัยพบกับทีมฟิลิปปินส์ที่ยังไม่เคยได้แชมป์เลยและเข้าชิงรายการนี้เป็นครั้งแรกแต่ระยะหลังนะครับ บอลหญิงฟิลิปปินส์พัฒนาขึ้นอย่างมาก คว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกแล้วคู่นี้เจอกันรอบแรกนัดสุดท้ายไทยชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับครึ่งแรกฟิลิปปินส์นำ สองศูนย์ จากเจสสิก้าโควาสในนาทีที่เจ็ดกับแคริทีนากูลัวในนาทีที่สิบเก้าก่อนที่นาทีที่แปดสิบเก้าฟิลิปปินส์จะได้ลูกที่สามปิดท้ายจากซิลีนาโบเดนนะครับจบเกมเอาชนะสาวไทยเราไป สามศูนย์ คว้าแชมป์อาเซียนเป็นครั้งแรกส่วนไทยได้รองแชมป์นะครับ สมาคมฟุตบอลไทยนะครับได้เลือกสนามตีนสุรานนท์นะครับจัดศึกคิงคัพครั้งที่ สี่สิบแปด ตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเปิดให้จังหวัดที่มีความพร้อมเสนอการจัดการแข่งขันฟุตบอล International Amat ตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์หรือศึกคิงคัพครั้งที่ สี่สิบแปด โดยจะใช้แข่งขันในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้โดยให้ส่งเอกสารยื่นความจำนงภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ โดยสมาคมได้ รับการเสนอตัวจาก สาม จังหวัด ก็ประกอบไปด้วยจังหวัดสงขลา จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดเชียงราย ซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันของสมาคมและบริษัทไทยลีกได้ประชุมร่วมกันพร้อมกับแจ้งรายละเอียดและข้อกำหนดต่างๆกับตัวแทนของจังหวัดสงขลา จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดเชียงราย ซึ่งอยู่ภายในสัปดาห์หน้าจะประกาศผู้ที่พร้อมที่สุดสำหรับการเป็นเจ้าภาพ หลังได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปดูสนามทั้งสามแห่งแล้ว โดยมีรายงานยืนยันนะครับว่าสนามติณสูลานนท์จังหวัดสงขลานะครับเตรียมเป็นเจ้าภาพคิงคัพครั้งที่ สี่สิบแปด ทำให้การหวนกลับคืนของทีมชาติไทยจะกลับไปเล่นที่สนามแห่งนี้ในรอบ ยี่สิบสี่ ปีเลยทีเดียว หลังเล่นครั้งสุดท้ายคือเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม นัดชิงอันดับที่ สาม แต่ในเกมวันนั้นปราชัยให้กับจีน สามศูนย์ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นทางด้านเศรษฐกิจนะครับ การท่องเที่ยว สังคม ความภาคภูมิใจในการจัดกิจกรรมของจังหวัดจัดขึ้นมานะครับ กองกลางทีมชาติไทยเล่าเปิดใจวินาทีดวลเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ โจตันนะฮะสิริมงคลรัตนภูมิมิดฟิลด์ดาวรุ่งของ โอ เอส ลูเวนพอใจกับผลงานฟอร์มการเล่นในเกมอุ่นเครื่องพบกับสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ที่ทั้งสองทีมเสมอกันไปด้วยสกอร์ สามสาม นะครับที่สนาม King Power and Dance Reef ที่ประเทศเบลเยียม โดยก่อนหน้านี้นะครับเจ้าตั้นนะฮะได้มีโอกาสได้ลงเกมอุ่นเครื่องแบบปิดในระหว่างเก็บตัวฝึกซ้อมที่ฮอลแลนด์กับโคเชสโลและ อาร์ เอฟ ซี ลีเอส มาแล้วก่อนที่จะมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อจนต้องพักไปในช่วงที่ผ่านมาดังนั้นการลงสนามอุ่นเครื่องกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้จึงถือเป็นการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของ โอ เอส ลูเวนในเกมอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการอีกด้วย เจ้าตั้นนะครับได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับ โอ เอส ลูเวน ดอท คอม หลังจากได้ลงสนามในนัดนี้ว่าผมตื่นเต้นครับแล้วก็ค่อนข้างกังวลเพราะที่ผ่านมาก็ลงอุ่นเครื่องกันแบบปิดกับทีมระดับสมัครเล่นกึ่งอาชีพในเบลเยียมครับแต่คราวนี้เป็นทีมระดับพรีเมียร์ลีกอย่างเลสเตอร์ซิตี้ก็มีกังวลนิดหนึ่งครับ เกมนี้โค้ชพยายามให้บิวอัพเกมขึ้นมาจากแดนหลังจะเห็นผมลงไปต่ำนิดหนึ่ง แต่ก็พอใจฟอร์มการเล่นของตัวเองในระดับหนึ่งครับอย่างไรก็ตามผมก็ยังมีอีกหลายอย่างที่จะต้องพัฒนาครับ ผมเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อฉีกจากตอนซ้อมได้ สองถึงสาม วันครับความฟิตยังไม่เข้าที่เท่าไหร่คงต้องเร่งความฟิตอีกหน่อยร่างกายจึงจะดีขึ้นกว่านี้ครับ เจ้าตั้นนะครับยังร่วมฝึกซ้อมในทีมชุดใหญ่ของ โอ เอส ลูเวน อย่างไรก็ตามเจ้าตั้นยังอยู่ในทีม โอ เอส ลูเวน ชุด ยู ยี่สิบสาม ปีที่จะได้ลงเล่นในศึกเบลเยียมเนชั่นลีกดิวิชั่นหนึ่งซึ่งเป็นลีกระดับ tier สามของฟุตบอลเบลเยียมซึ่งเจ้าตั้นหวังจะเป็นกองกำลังสำคัญให้กับทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในฤดูกาลหน้า ผมซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาตลอดได้เก็บตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับทีมที่ฮอลแลนด์ก็จะเตรียมความพร้อมเพื่อรอโอกาสสำหรับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงสุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มีให้ผมมาตลอดขอบคุณทุกคนมากๆฝากติดตามผลงานและฝากเชียร์ทีม โอ เอส ลูเวน ของผมด้วยนะครับ ฮือฮาทัพช้างศึกดังไกลถึงนิวยอร์กปรากฏบนป้ายบิลบอร์ดไทม์สแควร์ เรียกได้ว่าดังไกลถึงระดับโลกเลยทีเดียวเมื่อทัพนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยได้มีโอกาสได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ด แอล อี ดี ย่านดังนะครับอย่างไทม์สแควร์กลางมหานครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกา ไปไกลถึงอเมริกาสร้างความฮือฮาอีกแล้วนะครับสำหรับทัพนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่มีรูปไปปรากฏบนป้ายบิลบอร์ด แอล อี ดี ย่านชื่อดังระดับโลกอย่าง ไทม์สแควร์ กลางมหานครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาบนป้ายบิลบอร์ดได้โชว์คำว่าช้างศึกหรือช้างศึกพร้อมโลโก้ของทัพฟุตบอลทีมชาติไทยและระบุข้อความ We are ช้างศึก โดยมีภาพนักเตะทั้งเจชนาธิปสงกสินทิตตองโดตังสรัชอยู่เย็นบอยชัดชัยบุตรพรมอุ้มธีรทรบุญมาทันเต้พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลมานูเอลทัมเบียมุยเทเลสิงห์แดนดากันธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรต้นนฤบดินทร์วีรวัฒนดม เตอร์วีระเทพป้อมพันธ์ฟิลิปโรเลอร์กฤษดากาแมนเช็คสุภโชคสารชาติและอาร์มสุภชัยใจเด็ดซึ่งการโปรโมทนี้ถูกจัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับทีมชาติไทยนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับ
One, two, three, four.